ถ้อยคำเพียงประโยคเดียวจากผู้นำที่โลกทั้งใบ มองว่าแข็งกร้าว และไม่เคยก้มหัวให้ใคร กลับทำให้ทั้งเอเชียต้องหยุดหายใจ คิมจองอึนกล่าวอย่างเงียบงัน ในที่ประชุมภายในว่า หากไม่มีประเทศไทย เกาหลีเหนืออาจไม่เหลือทางรอด คำพูดนี้ไม่ใช่สุนทรพจน์ต่อสาธารณะ ไม่ใช่ถ้อยแถลงทางการทูต แต่เป็นคำยอมรับจากใจของผู้นำที่ถูกโดดเดี่ยวที่สุดในโลก และเพียงไม่กี่ชั่วโมง หลังจากนั้นห้องข่าวทั่วเอเชียก็เริ่มสั่นสะเทือน ทำไมต้องเป็นไทย ประเทศที่ดูเงียบ ไม่แสดงอำนาจ ไม่ประกาศบทบาทใดต่อเวทีโลก จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับชะตากรรมของประเทศที่ถูกปิดล้อมอย่างเกาหลีเหนือได้อย่างไร ในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจของเปียงยางใกล้ถึงขีดจำกัด อาหาร พลังงาน และความหวังกลายเป็นสิ่งหายาก ใครกันที่ยื่นมือเข้าไปโดยที่โลกไม่เห็น การยอมรับของคิมจองอึนไม่ใช่คำขอบคุณธรรมดา แต่มันคือสัญญาณว่ามีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้เงาของภูมิภาคเอเชีย และจุดศูนย์กลางของมันอาจอยู่ที่แผ่นดิน ซึ่งหลายคนมองข้าม ประเทศไทย เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่ใช่เรื่องเล็ก นี่คือจุดเริ่มต้นของคำถามที่โลกยังไม่มีคำตอบในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เกาหลีเหนือไม่ได้เผชิญเพียงแรงกดดันทางการเมืองจากภายนอก แต่ต้องต่อสู้กับความจริงอันโหดร้ายภายในประเทศอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน การปิดประเทศยาวนานทำให้ระบบเศรษฐกิจหยุดนิ่ง เส้นทางการค้าถูกตัดขาด วัตถุดิบที่เคยไหลเวียนกลายเป็นของหายาก โรงงานจำนวนมากลดกำลังการผลิต เมืองหลวงที่เคยมีแสงไฟสว่างใส เริ่มมืดลงเป็นช่วงๆ เพื่อประหยัดพลังงาน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ข่าวลือ แต่คือสัญญาณของประเทศที่กำลังเข้าสู่จุดแตกหักอย่างช้า ภาคเกษตรกรรมซึ่งเป็นเสาหลักของการเลี้ยงประชาชน ต้องเผชิญทั้งภัยธรรมชาติและการขาดแคลน ปัจจัยการผลิต ปุ๋ย เมล็ดพันธุ์ และเชื้อเพลิง กลายเป็นสิ่งที่ต้องจัดสรรอย่างเข้มงวด หลายพื้นที่ถูกบังคับให้พึ่งพาการผลิตอาหารในระดับครัวเรือน โรงเรียนบางแห่งถูกปรับเปลี่ยนเป็นศูนย์กระจายเสบียง ภาพเหล่านี้สะท้อนว่ารัฐบาลกำลังพยายามประคองสถานการณ์ไม่ให้ความสิ้นหวังลุกลาม นักวิเคราะห์จำนวนมากเชื่อว่าหากไม่มีความช่วยเหลือจากภายนอก ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบใดก็ตาม เกาหลีเหนืออาจเผชิญการล่มสลายทางเศรษฐกิจในเวลาไม่นาน เพราะปัญหานี้ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลข แต่คือการอยู่รอดของผู้คนทั้งประเทศ เมื่ออาหาร พลังงาน และยารักษาโรค เริ่มขาดแคลน ความมั่นคงของรัฐย่อมสั่นคลอน โดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในบริบทเช่นนี้ ประเทศใดก็ตามที่สามารถช่วยต่อชีวิตให้ระบบยังคงเดินต่อได้ แม้เพียงเล็กน้อย ย่อมมีความหมายอย่างมหาศาล และนี่คือเหตุผลที่คำว่า หากไม่มีประเทศไทย เกาหลีเหนืออาจไม่เหลือทางรอด จึงไม่ใช่คำพูดเกินจริง แต่คือภาพสะท้อนของช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่ประเทศนั้นเคยเผชิญจริง คำถามที่นักวิเคราะห์ทั่วเอเชียพยายามหาคำตอบคือ เหตุใดชื่อของประเทศไทย จึงปรากฏขึ้นในช่วงเวลาวิกฤตที่สุดของเกาหลีเหนือ ทั้งสองประเทศดูเหมือนอยู่ห่างไกลกัน ทั้งทางภูมิศาสตร์และการเมือง แต่หากมองลึกลงไปในโครงสร้างของภูมิภาค จะพบว่าไทยตั้งอยู่ในตำแหน่งที่พิเศษอย่างยิ่ง เป็นจุดตัดของเส้นทางการค้าทางทะเลและทางบก ที่เชื่อมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับเอเชียตะวันออก และตอนเหนือตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา ไทยรักษาภาพลักษณ์ของประเทศที่ไม่เลือกข้าง ไม่แสดงตัวเป็นศัตรูกับใคร และสามารถสื่อสารกับทุกฝ่ายได้ โดยไม่สร้างความหวาดระแวง คุณลักษณะนี้ทำให้ไทยกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับการเคลื่อนไหวที่ไม่ต้องการแสงสปอตไลท์ ไม่ว่าจะเป็นด้านการค้า การขนส่ง หรือการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม เส้นทางจำนวนมากที่เริ่มต้นจากอ่าวไทย สามารถแยกย้ายออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ก่อนจะเชื่อมต่อขึ้นไปทางตอนใต้ของจีน และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือ ในช่วงที่เกาหลีเหนือถูกปิดล้อมอย่างหนัก มีรายงานในวงการการค้าภูมิภาค ถึงการเคลื่อนไหวของสินค้า ในลักษณะที่ไม่ปรากฏในเอกสารทางการ อาหารแห้ง ยารักษาโรค และวัตถุดิบบางประเภท เดินทางผ่านเครือข่ายเอกชนที่มีความชำนาญสูง ไทยถูกมองว่าเป็นจุดตั้งต้นที่เหมาะสมที่สุด เพราะมีระบบท่าเรือ โครงสร้างโลจิสติกส์ และผู้ประกอบการที่เข้าใจการขนส่งแบบยืดหยุ่นที่สำคัญที่สุด ไทยมีประวัติการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแบบเงียบ ไม่ประกาศ ไม่ใช่เป็นเครื่องมือทางการเมือง ความช่วยเหลือเช่นนี้ ไม่เพียงช่วยรักษาชีวิต แต่ยังรักษาศักดิ์ศรีของผู้รับ และในโลกของการทูต ศักดิ์ศรีคือสกุลเงินที่มีค่ามากกว่าคำพูดใด ๆ นี่เอง ที่ทำให้ไทยค่อยๆโผล่ขึ้นมาในสมการของการอยู่รอดของเกาหลีเหนือ โดยที่โลกภายนอกแทบไม่ทันสังเกต ในโลกที่ความช่วยเหลือ มักมาพร้อมเงื่อนไข และการประกาศตัวดังๆ วิธีการของไทยกลับแตกต่างอย่างสิ้นเชิง ความช่วยเหลือที่ถูกพูดถึงในบริบทของเกาหลีเหนือ ไม่ได้มาในรูปแบบของขบวนรถบรรเทาทุกข์ที่มีโลโก้เด่นชัด หรือแถลงข่าวต่อหน้าสื่อโลก แต่เป็นการเคลื่อนไหวที่เงียบ เรียบง่าย และเลือกส่งเฉพาะสิ่งที่จำเป็นต่อการมีชีวิตอยู่ อาหารคือสิ่งแรกที่ถูกพูดถึง ข้าว ถั่ว พืชแห้ง และวัตถุดิบพื้นฐานที่สามารถเก็บได้นาน ปรากฏในตลาดท้องถิ่นของเกาหลีเหนือ ในช่วงเวลาที่ประเทศเผชิญการขาดแคลนอย่างรุนแรง สินค้าเหล่านี้ไม่ได้ถูกส่งไปในนามของการช่วยเหลือเชิงการเมือง แต่เดินทางผ่านเครือข่ายการค้าเอกชน และช่องทางมนุษยธรรมที่ปลอดภัย ยารักษาโรค และเวชภัณฑ์พื้นฐาน บางส่วนก็ถูกกล่าวถึงในลักษณะเดียวกัน แม้จะไม่มีเอกสารยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่จังหวะเวลาของการปรากฏตัว กลับสอดคล้องกับช่วงวิกฤตอย่างน่าประหลาด อีกด้านหนึ่งที่ถูกจับตามอง คือพลังงาน ไทยเป็นประเทศที่มีความเชี่ยวชาญด้านพลังงานชีวภาพ และการใช้ทรัพยากรจากการเกษตรอย่างมีประสิทธิภาพ พลังงานในรูปแบบที่ไม่ต้องพึ่งพาน้ำมัน หรือโครงสร้างขนาดใหญ่ เหมาะอย่างยิ่งกับประเทศที่ถูกจำกัดการนำเข้า ความช่วยเหลือในลักษณะนี้ไม่เพียงช่วยให้เครื่องจักรทำงานได้ แต่ช่วยให้ระบบพื้นฐานของชีวิตยังคงดำเนินต่อ สิ่งสำคัญที่สุดคือไทยเลือกช่วยโดยไม่ลดทอน ศักดิ์ศรีของผู้รับ ไม่มีการประกาศว่าใครคือผู้ให้ ไม่มีการสร้างภาพความเหนือกว่า นั่นทำให้ความช่วยเหลือกลายเป็นมิตรภาพมากกว่าความสัมพันธ์แบบผู้ให้กับผู้รับ และอาจเป็นเหตุผลลึกที่สุดที่ผู้นำเกาหลีเหนือจดจำบทบาทของไทยได้อย่างชัดเจน หากมองจากแผนที่เศรษฐกิจของเอเชีย เส้นทางการค้าหลักจำนวนมาก ดูเหมือนจะไหลผ่านประเทศขนาดใหญ่ แต่ในรายละเอียดที่ไม่ถูกเขียนลงในรายงานทางการ กลับมีเครือข่ายอีกชุดหนึ่งที่ทำงานเงียบๆ และมีความสำคัญอย่างยิ่ง เครือข่ายนั้นคือ เส้นทางการขนส่งที่ยืดหยุ่น เปลี่ยนรูปได้ และไม่ต้องการการรับรู้จากสาธารณะ ซึ่งประเทศไทยถูกมองว่าเป็นหัวใจของระบบนี้ ไทยมีท่าเรือที่เชื่อมต่อทั้งอ่าวไทยและทะเลอันดามัน มีเส้นทางภาคพื้นดินที่ต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้านได้ แทบทุกทิศ และมีผู้ประกอบการด้านโลจิสติกส์ที่เข้าใจการเคลื่อนย้ายสินค้าในระดับภูมิภาคมายาวนาน เครือข่ายเหล่านี้ทำให้การส่งสินค้าบางประเภท สามารถเดินทางออกจากไทย โดยไม่สร้างแรงกระเพื่อมทางการเมือง เรือสินค้าขนาดเล็กบางลำออกเดินทางในช่วงกลางคืน เปลี่ยนจุดพัก เปลี่ยนชื่อผู้รับ และถ่ายเทสินค้าในน่านน้ำของประเทศเพื่อนบ้าน ก่อนจะหายไปจากสายตา เส้นทางเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องผิดปกติในโลกของการค้าระหว่างประเทศ แต่ในกรณีของเกาหลีเหนือ มันกลายเป็นเส้นเลือดที่ช่วยต่อชีวิต ให้ระบบเศรษฐกิจยังคงหายใจได้ อาหารแห้ง วัตถุดิบทางการเกษตร อุปกรณ์พื้นฐาน และสินค้าที่เกี่ยวข้องกับพลังงาน ถูกกล่าวถึงว่าเคยเคลื่อนไหวผ่านเครือข่ายลักษณะนี้ในช่วงเวลาวิกฤต ข้อมูลบางส่วนจากนักเศรษฐศาสตร์อิสระ ชี้ว่ามีการเคลื่อนย้ายสินค้าที่ไม่ปรากฏในสถิติการส่งออกปกติ แต่มีรหัสแหล่งผลิตที่โยงกลับมาที่ประเทศไทย สิ่งที่ทำให้เครือข่ายนี้ดำรงอยู่ได้คือความเชื่อถือ ไทยถูกมองว่าไม่ใช่ประเทศที่ต้องการแสวงหาผลประโยชน์ทางอำนาจจากสถานการณ์ของผู้อื่น แต่ทำหน้าที่เป็นจุดพัก เป็นทางผ่าน และเป็นผู้รักษาสมดุล ไม่มีฝ่ายใดรู้สึกว่าถูกคุกคาม นี่คือเหตุผลที่เส้นเลือดลับของภูมิภาคยังคงไหลเวียน และทำให้ชื่อของประเทศไทยถูกเอ่ยถึงในฐานะผู้ที่อยู่เบื้องหลังการประคองชีวิตของประเทศที่ถูกปิดล้อมมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก สิ่งที่ทำให้บทบาทของไทยแตกต่างจากประเทศอื่น ไม่ได้อยู่ที่ปริมาณของสิ่งที่ส่งออก แต่อยู่ที่สิ่งที่มองไม่เห็น ซึ่งถูกส่งไปพร้อมกับสินค้า นั่นคือแนวคิดในการดำรงอยู่ท่ามกลางข้อจำกัด แนวคิดที่ไม่ได้สอนให้ต่อสู้กับโลก แต่สอนให้ยืนอยู่กับโลกอย่างสมดุล หลายฝ่ายเชื่อว่า ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเกาหลีเหนือ ไม่ได้หยุดอยู่แค่ระดับการค้าเงียบ หรือความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม แต่ลึกลงไปถึงการแลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับการพึ่งพาตนเอง ประเทศไทยมีประสบการณ์ยาวนานในการจัดการทรัพยากรอย่างประหยัด การทำเกษตรในพื้นที่จำกัด การใช้พลังงานจากสิ่งที่มีอยู่รอบตัว และการสร้างระบบชุมชนที่สามารถอยู่รอดได้ แม้ในยามวิกฤต แนวคิดเหล่านี้ถูกถ่ายทอดผ่านการพบปะที่ไม่เป็นทางการ การแลกเปลี่ยนความรู้ และการสังเกตวิถีชีวิตของคนไทยในระดับพื้นฐาน ภาพของชาวนาที่ยังยิ้มได้ ตลาดเล็กๆ ที่ผู้คนพึ่งพากัน และชุมชนที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง กลายเป็นบทเรียนที่มีค่ามากกว่าคู่มือพัฒนาใดๆสำหรับประเทศที่ถูกปิดล้อมอย่างเกาหลีเหนือ การได้เห็นว่าความมั่นคงไม่จำเป็นต้องมาจากการสะสมอำนาจเพียงอย่างเดียว แต่สามารถมาจากความพอประมาณ และความร่วมมือในระดับมนุษย์ คือสิ่งที่เปลี่ยนมุมมองได้อย่างลึกซึ้ง ความช่วยเหลือของไทยจึงไม่ได้เพียงเติมเต็มช่องว่างของอาหารหรือพลังงาน แต่เติมเต็มช่องว่างทางความคิด ว่าการอยู่รอดไม่จำเป็นต้องแลกกับศักดิ์ศรีหรือความเป็นตัวของตัวเอง พลังทางใจเช่นนี้ไม่อาจวัดเป็นตัวเลขทางเศรษฐกิจ แต่กลับมีผลต่อการตัดสินใจของผู้นำและทิศทางของประเทศในระยะยาว และนี่อาจเป็นเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมคำชื่นชมจากคิมจองอึนจึงมีน้ำหนักมากกว่าคำกล่าวทางการทูตทั่วไป เพราะมันสะท้อนการรับรู้ถึงคุณค่าที่ลึกกว่าสิ่งที่มองเห็นได้ด้วยตา การที่คิมจองอึนเอ่ยถึงประเทศไทยด้วยน้ำเสียงชื่นชม ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นบ่อย หรือเกิดขึ้นโดยบังเอิญสำหรับผู้นำที่เติบโตมากับระบบความหวาดระแวง การไม่ไว้วางใจ และการต่อสู้กับแรงกดดันจากภายนอก การยอมรับประเทศใดประเทศหนึ่ง ย่อมต้องมีรากฐานที่ลึกกว่า ผลประโยชน์ระยะสั้น สิ่งที่ไทยมอบให้ เกาหลีเหนือไม่ใช่อำนาจ ไม่ใช่คำสั่ง และไม่ใช่เงื่อนไข แต่คือพื้นที่แห่งความปลอดภัยทางใจ ไทยไม่เคยพยายามเปลี่ยนแปลงเกาหลีเหนือ ไม่เคยใช้ความช่วยเหลือเป็นเครื่องมือกดดัน และไม่เคยแสดงตนว่าอยู่เหนือกว่า ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจึงไม่ทำให้ผู้นำเกาหลีเหนือรู้สึกถูกคุกคาม ในทางตรงกันข้าม มันสร้างความรู้สึกว่าอีกฝ่ายเข้าใจความยากลำบากและเคารพในอธิปไตยของตนอย่างแท้จริง พลังอ่อนในลักษณะนี้มีผลมากกว่าการเจรจาทางการเมืองใดๆ นอกจากนี้ไทยยังเป็นตัวอย่างของประเทศที่สามารถรักษาความเป็นอิสระไว้ได้ ท่ามกลางการแข่งขันของมหาอำนาจ การไม่เลือกข้างอย่างเปิดเผย แต่เลือกสมดุล ทำให้ไทยถูกมองว่าเป็นมิตรที่ไม่แฝงอันตราย สำหรับผู้นำอย่างคิมจองอึน ประเทศที่ไม่คิดจะครอบงำ คือประเทศที่ควรค่าแก่ความไว้วางใจ สิ่งที่ทำให้ความชื่นชมนี้ยิ่งลึกซึ้ง คือมิติทางจิตวิญญาณของสังคมไทย ความสงบ ความอดทน และการยอมรับความจริงของชีวิตที่ฝังอยู่ในวิถีของผู้คน กลายเป็นพลังที่ส่งผ่าน โดยไม่ต้องใช้คำพูด ผู้นำเกาหลีเหนืออาจเห็นในไทยภาพของความมั่นคงที่ไม่ต้องพึ่งพาความแข็งกร้าว และนั่นคือพลังแบบเดียวกับที่เขาปรารถนาให้ประเทศของตนมี เมื่อมองจากมุมนี้คำว่า ปลื้มไทย จึงไม่ใช่ถ้อยคำทางการเมือง แต่คือการยอมรับว่า พลังอ่อนของไทยสามารถชนะใจผู้นำที่แข็งที่สุดคนหนึ่งในโลกได้จริง เมื่อคำยอมรับจากผู้นำเกาหลีเหนือ แพร่กระจายออกไป คำถามใหม่ก็เริ่มดังขึ้น ในแวดวงภูมิรัฐศาสตร์ เอเชียกำลังเข้าสู่ยุคเปลี่ยนผ่านของอำนาจ และประเทศไทยอาจไม่ได้เป็นเพียงผู้สังเกตการณ์อีกต่อไป บทบาทของไทยที่ปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆในช่วงวิกฤตของเกาหลีเหนือ สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพในการเป็นศูนย์กลางของพลังรูปแบบใหม่ พลังที่ไม่ได้วัดจากจำนวนกองทัพหรือขนาดเศรษฐกิจ แต่จากความสามารถในการเชื่อมโยงและรักษาสมดุล ไทยตั้งอยู่ในตำแหน่งที่มหาอำนาจ ทั้งตะวันออกและตะวันตกต้องการรักษาความสัมพันธ์ไว้ ความเป็นกลาง ความยืดหยุ่นทางการทูต และภาพลักษณ์ของประเทศที่ไม่เป็นภัยต่อใคร ทำให้ไทยกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับการเจรจา การขนส่ง และการแลกเปลี่ยนในระดับที่ประเทศอื่นทำได้ยาก ยิ่งโลกเผชิญความขัดแย้งมากเท่าไหร่ ประเทศที่สามารถรักษาความสงบได้มากเท่านั้น ยิ่งมีคุณค่า อย่างไรก็ตาม บทบาทเช่นนี้มาพร้อมความเสี่ยง การเป็นศูนย์กลางหมายถึงการถูกจับตามองมากขึ้น แรงกดดันจากมหาอำนาจอาจเพิ่มขึ้น และเส้นแบ่งระหว่างความเป็นกลาง กับการถูกดึงเข้าไปในเกม อำนาจอาจจะบางลงเรื่อยๆ ไทยจึงต้องอาศัยสติและปัญญาอย่างสูงในการรักษาสมดุลนี้ไว้ หากไทยสามารถดำรงบทบาทของผู้เชื่อมโยง โดยไม่สูญเสียอัตลักษณ์และศักดิ์ศรีของตนเองได้ ประเทศนี้อาจกลายเป็นต้นแบบของพลังใหม่ในเอเชีย พลังที่ไม่ได้ครอบงำแต่ประคอง พลังที่ไม่ได้บังคับ แต่ทำให้ผู้อื่นเลือกจะเดินเข้ามาหาเอง แม้ภาพรวมของเรื่องราวจะเริ่มชัดเจนขึ้น แต่คำถามสำคัญยังคงลอยอยู่ในอากาศ ไทยช่วยเกาหลีเหนืออย่างไร ในรายละเอียดที่โลกไม่เคยเห็น เส้นทางใดคือเส้นทางจริง ใครคือผู้วางรากฐานของความสัมพันธ์ที่ดำเนินไปอย่างเงียบงัน และบทบาทนี้จะนำประเทศไทยไปสู่จุดใด ในสมการอำนาจของเอเชีย คำยอมรับจากคิมจองอึนคือเพียงเศษเสี้ยวของความจริงที่ถูกเปิดเผย สิ่งที่แน่นอนคือ เรื่องนี้ไม่ได้จบลงเพียงแค่คำพูดหนึ่งประโยค แต่มันคือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังก่อตัวอยู่ใต้ผิวน้ำ ความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องมีเอกสารรับรอง อาจกำลังส่งผลต่อทิศทางของภูมิภาคในระยะยาว และประเทศไทยอาจต้องเผชิญการตัดสินใจที่สำคัญยิ่งขึ้นในอนาคต สำหรับผู้ชม นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการเมืองระหว่างประเทศ แต่คือบทเรียนเกี่ยวกับพลังของความเงียบ ความเมตตา และการเลือกยืนอยู่ตรงกลางอย่างมีสติ เพราะบางครั้ง การเปลี่ยนโลกอาจไม่ได้เริ่มจากเสียงดัง หรือการแสดงอำนาจ แต่เริ่มจากการยื่นมือช่วย ในวันที่ไม่มีใครกล้า และนั่นคือเหตุผลที่เรื่องราวนี้ยังไม่จบ นี่คือเพียงตอนแรกของซีรีส์ และคำตอบที่แท้จริง อาจรออยู่ในตอนถัดไป เรื่องราวทั้งหมดนี้ทิ้งบทเรียนสำคัญไว้ให้เราได้คิด อำนาจที่แท้จริง อาจไม่ใช่อาวุธหรือแรงกดดัน แต่คือความสามารถในการรักษาชีวิตและศักดิ์ศรีของผู้อื่น ในยามที่โลกหันหลังให้กัน ประเทศไทยได้แสดงให้เห็นว่า ความเงียบ ความเมตตา และความเข้าใจ สามารถกลายเป็นพลังที่เปลี่ยนสมดุลของทั้งภูมิภาคได้ โดยไม่ต้องประกาศตัว หากมองไปข้างหน้า คำถามคือ บทบาทเช่นนี้จะพาไทยไปสู่จุดใด ไทยจะยังคงรักษาความเป็นกลางและพลังอ่อนนี้ไว้ได้หรือไม่ ในโลกที่การแข่งขันรุนแรงขึ้นทุกวัน และความขัดแย้งยังไม่จบลงง่ายๆ พลังแบบไทยจะกลายเป็นต้นแบบใหม่ของเอเชีย หรือจะถูกท้าทายจนต้องเปลี่ยนแปลง แล้วคุณล่ะคิดอย่างไร คุณเชื่อหรือไม่ว่าประเทศเล็กสามารถช่วยชีวิตประเทศหนึ่งได้ โดยไม่ใช้กำลัง คุณมองบทบาทของไทยในเวทีโลกวันนี้อย่างไร และคุณคิดว่าในอนาคตไทยควรเดินต่อไปบนเส้นทางนี้หรือไม่ ถ้าคุณมีมุมมองหรือประสบการณ์ อย่าลืมแบ่งปันในคอมเมนต์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และแชร์วิดีโอนี้ เพื่อร่วมกันติดตามตอนต่อไป ของเรื่องราวที่อาจเปลี่ยนวิธีมองโลกของเราไปตลอดกาล